The sky is forever. The sky is forever.
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับท่านผู้ชมนะคะ เข้าสู่รายการเปิดใจมองโลกค่ะ ดิฉันนีรนุชความหมั่นรับหน้าที่เป็นพิธีกรค่ะ และวิทยากรประจำรายการนะคะ ดรกิตพิทักษ์นราธรรมค่ะ สวัสดีค่ะ ดรกิตค่ะ
นี่ครับ
และวันนี้นะคะได้รับเกียรติอย่างยิ่งค่ะสำหรับคุณหมอพงศักดิ์ตั้งขนาวันนี้ให้มาออกรายการของเราเป็นเกียรติมาก
สวัสดีครับ
ค่ะ
สวัสดีครับท่านผู้ชม
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณหมอครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ
วันนี้คุณหมอมาในรายการแสดงว่าต้องมีอะไรแน่ๆ
ครับ
อยากให้ท่านผู้ชมได้ติดตาม
ก็ ครับ
ค่ะ
วันนี้ก็มาให้กำลังใจ แน่มา
ฮะ
อืม
ดูว่ารายการตอนนี้ไปที่ไหนละ
ค่ะ มามาเสริมมาเสริม
อืม
ดีครับ
มาเสริมสาระธรรม
ครับ
ครับ
ค่ะ
ผมดีใจฮะพอเข้ามาที่ห้องแต่งตัวแล้วเจอคุณหมอ ก็มีเรื่องที่จะจะคุย แล้วก็ได้มีความเห็นเพิ่มหรือได้มีความเห็นต่างด้วยผมชอบความเห็นต่างนะครับ
ค่ะ
จริงๆแล้วความเห็นต่างเนี่ยเป็นความสวยงามในสังคมประชาธิปไตยนะฮะ แต่ถ้าเกิดเรายังยึดติด บางทีความเห็นต่างเนี่ยเราอาจจะรู้สึกไม่พอใจหรืออาจขัดใจที่ไม่เห็นด้วยกับเรา ที่คิดต่างจากเราหรือหรือคิดไม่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 ตรงกับเรานะฮะ
ค่ะ
แต่ผมดูว่ามันเป็นประโยชน์เหมือนกับเปรียบเสมือนดอกไม้ในในใจกันนะฮะ
ค่ะ
ความต่างก็คือมีดอกไม้ที่หลากหลายถูกไหมครับ
อืม
ถ้าถ้าแบบเดียวมันอาจจะดูแล้วมันมันมันจืดไป
อืม ค่ะ
เราก็จะแซมด้วยดอกไม้เล็กๆจะแซมด้วยดอกไม้อีกแบบหนึ่งเห็นไหมฮะมันก็จะดูสวยงามกลมกลืนไปด้วยนะฮะ
อืม ค่ะ อืม เช่นเดียวกับคุณหมอที่วันนี้จะมาเติมแต่งเพิ่มเสริมนั่นเอง่ค่ะ
ใช ใช่ครับใช่ครับ
อืม
เราค้าง ประเด็นไว้ตอนอาทิตย์ก่อนอยู่อยู่หน่อยหนึ่งนะฮะแต่มันก็เกิดเป็นประเด็นจนได้นะครับว่าเรื่องจิตสำนึกในทางสังคมนะฮะของคนไทย
ครับ
ค่ะ
ทีนี้เนี่ยมันมีกรณีศึกษาอยู่เรื่องหนึ่งที่เป็นเรื่องร้อนหน่อย
ครับ
ผมอยากจะขออนุญาตซึ่ง ผู้ที่เสียหายก็อาจจะต้องต้องรับ สภาพเนื่องจากว่ามันมีคนกล่าวถึงมีทั้งสื่อหลายๆสื่อนะฮะทั้งโซเชียลมีเดียแล้วก็ทั้งสื่อวิทยุและโทรทัศน์และหนังสือพิมพ์ ว่าด้วยเรื่องมีทันตแพทย์หญิงหรือคุณหมอท่านหนึ่งที่เป็นนักเรียนทุน
ครับ
ค่ะ
นะฮะ เอ่อไปศึกษาต่อที่สหรัฐอเมริกา นะฮะมหาลัยชื่อชื่อดังซะด้วยนะครับก็คือฮาร์วาร์ดนะฮะ
ค่ะ
โอ้
ปรากฏว่าหลังจากไปเรียนต่อปริญญาโทนะฮะแล้วก็ต่อปริญญาเอกอีก แต่หลังจากที่เรียนจบแล้วเนี่ยไม่ยอมกลับมาเมืองไทย
อืม
นะฮะไม่ยอมมาชดใช้ทุน ซึ่งการไปเรียนทุนเนี่ยเป็นทุนของภาษีของประชาชนของของของมหาลัยนะฮะที่เอาเอางบประมาณมาถูกไหมครับ ปรากฏว่าเขาอ้างว่าหลังจากไปอยู่แล้วเนี่ยเอ่ออาจจะคุยกับฝรั่งมั้งครับ ว่าไม่เป็นธรรมเพราะว่าต้องใช้ทุนทุนเนี่ยประมาณสิบกว่าล้าน แต่ต้องใช้ทุนเนี่ยประมาณสามเท่าก็คือประมาณสามสิบล้าน
อืม ค่ะ
ก็เลยเบี้ยวซะเลย พูดง่ายๆนะฮะก็เป็นข่าวอยู่แล้วทุกคนทราบอยู่แล้วนะฮะ
ค่ะ
นี่ก็เป็นกรณีศึกษาว่าเรื่องจิตสำนึกทางสังคมนะฮะ เพราะว่าการที่เราไปเรียนต่อระดับที่สูงขึ้นแล้วเรามีโอกาสแต่ปัญหาคือเราไม่ใช้ทุนพกปกติเขาใช้ทุนกพใช่ไหมฮะแต่เขาว่าคราวนี้ทุนอีกแบบมันเขาเรียกทุนพก
พ่อกอ
พ่อกูคือพ่อมาส่ง
อืม
ค่ะ
ส่งให้อ่า
ค่ะ
ไม่ใช้ได้
ค่ะ
อืม
แต่แต่บังเอิญมันเป็นทุนกพหรือทุนของรัฐหรือทุนของหลวงนะฮะเราจำเป็นต้องใช้ แล้วแล้วก็มีมีจริงๆเนี่ยเราจะไปพูดถึงถึงเรื่องความกดดันทางสังคมปรากฏว่าฮาร์วาร์ดตอบหนังสือมาไม่สนใจเนื่องจากว่าเป็นเรื่องส่วนตัว แต่ประชาคมชาวฮาร์วาร์ดก็คือคือคนที่เรียนจบจากฮาร์วาร์ดค่อนข้างเยอะและเป็นผู้นำระดับโลกด้วยนะฮะเยอะ
ค่ะ
เขาก็เลยกดดันทางมหาลัยตอนนี้เนี่ยทางมหาลัยกำลังตอบหนังสือมาซึ่งผมมีข้อมูลอยู่นะฮะ ว่าว่าเป็นเรื่องที่รับไม่ได้
ค่ะ
นะครับ เอ่อกลับมากลับมาเอาเรื่องความเชื่อทางการศึกษานิดนึงครับ ปกติแล้วเนี่ยคนไทยเนี่ยคุณหมอเคยได้ยินคำว่า สิบพ่อค้าไม่เท่ากับหนึ่งพระยาเลี้ยงไหมครับ
เนี่ยเคยได้ยินเคยได้ยินเคย
อืม
เห็นไหมฮะ
อ่าอ่า
ค่ะ
โอเคหมายความว่า คนไทยส่วนใหญ่ส่งเสริมให้ลูกหลานไปเรียนหนังสือเพื่อให้เจ้าเป็นเจ้าคน
จนในคน
นายคนถูกไหม
อืม
อืม
ฮะ
ใช่ค่ะ
อ่าไปรับราชการว่างั้นเถอะนะครับก็เลยมีคำพังเพยว่าสิบพ่อค้าไม่ไม่เท่ากับหนึ่งพระยาเลี้ยง
ค่ะ
ทำให้สังคมเนี่ยเราก็เลยไปสายสามัญซะส่วนใหญ่ ก็คืออยากไปรับราชการหรือเป็นเจ้าคนนายคนในมหาลัยดังๆนะซึ่งมีรุ่นอยู่
ค่ะ ค่ะ
มีพรรคพวกอยู่มี connection อยู่มีเพื่อนฝูงมีรุ่นพวกนี้นะฮะ เอ่อแต่ปัจจุบันเนี่ยคำพังเพยนี้กลับตรงกันข้ามครับคุณหมอ
เริ่มเปลี่ยนไป
อืม
เปลี่ยนไปเพราะโลก
สังคมเริ่ม
เป็นไง
มันเปลี่ยน
เปลี่ยน
เออ
ใช่
ค่ะ
มันเป็นไง
มันเป็นอย่างนี้ สิบพระยาสิบพระยานะฮะ
สิบพยาเลี้ยง
ไม่ไม่ไม่เท่ากับหนึ่งพ่อค้าเลี้ยง
อ่า ค่ะ
จากสิบพ่อค้านะฮะทีนี้เนี่ยสิบพระยาไม่เท่าหนึ่งพ่อค้าเลี้ยง ก็ถ้าคุณหมอเอ่อ ย้อนหลังไม่ใช่ย้อนหลังนะปัจจุบันก็ยังเป็นก็คือดูกลุ่มนักธุรกิจการเมืองดูสิครับ นักธุรกิจการเมืองหนึ่งคนเห็นไหมฮะผมอย่าเอ่ยนามเลยปัจจุบันไม่ได้อยู่เมืองไทยแล้วนะฮะ
นะเลี้ยง
นี่ก็
เลี้ยง
นี่ก็เลี้ยงพญาได้ทั้งคือระบบราชการนะฮะเลี้ยงได้ทั้งประเทศเลยนี่ไม่ใช่สิบคนนะฮะ
ค่ะ อืม อืม ค่ะ
เลี้ยงได้ครึ่งประเทศเลย เห็นไหมฮะ
อืม
นี่นี่นี่คือต่างกันไอ้ไอ้ความแตกต่างเหล่านี้เนี่ยเรามีปัญหาวิธีคิดในสังคม ผมเป็นห่วงว่าเราคือคือนักวิชาการพูดกันเยอะคนพูดกันเยอะว่าการศึกษาเรามีปัญหานะครับแต่เราชี้เห็นว่าปัญหาเพราะเรายัดเยียดความเชื่อหรือใส่ความเชื่อแบบนี้ลงไป
ค่ะ ค่ะ
นะฮะพูดง่ายๆว่าความสำเร็จในหนึ่งความสำเร็จนะที่เป็น unit ที่เราพูดถึงว่าเช่นขอความสำเร็จคืออะไรคือจะมีบ้านมีรถมีครอบครัวที่ดี ประมาณนี้นะครับ เกี่ยวข้องกับการศึกษาเนี่ยทางในงานวิจัยนะถือว่าน้อยมากประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อีก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยทราบไหมครับว่ามาจากไหน มาจากทัศนคติ
อืมค่ะ
คือ attitude
ค่ะ
แต่เมืองไทยเนี่ยให้ความสำคัญทางวิชาการเกี่ยวกับการศึกษาเกี่ยวกับความเชื่อเรื่องพวกนี้มากถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ให้ความสำคัญหรืออบรมหรือเรียนนอกตำราหรือพวกนี้นะ เกี่ยวกับทัศนคติหรือ attitude เนี่ยน้อยมากก็คือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งตรงกันข้ามกับต่างประเทศ
ใช่ค่ะ
เห็นไหมฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยเรามาสำรวจกันนิดนึง
อืม
สั้นๆเลยว่าตั้งแต่อดีตนะครับจนถึงปัจจุบันเศรษฐีเลยนะมหาเศรษฐีโลก ที่กุมเศรษฐกิจโลกเลยอะไรก็ตามแต่เนี่ยเอาง่ายๆเรารู้จัก iPhone ใช่ไหมฮะเราก็น่าจะยินชื่อเจ้าของ iPhone ว่าเรื่อง Steve Jobs เรารู้จัก Google
อืม
เรารู้จัก Facebook เรารู้จักพวกนี้นะฮะบุคคลเหล่านี้เนี่ย
ค่ะ
ล้วนแล้วแต่มีการศึกษาต่ำกว่าปริญญาตรีแต่เขาเป็นผู้เปลี่ยนแปลงโลก เห็นไหมฮะ
อืม
อืมค่ะ
และมีบทบาทมีอิทธิพลทางสังคมสูงมาก แต่มันตรงกันข้ามความเชื่อในสังคมไทย
ค่ะ
ซึ่งคนเหล่านี้เนี่ยล้วนแล้วแต่มีปัญหาเรื่องการศึกษาคือเรียนไม่จบ หรือกำลังเรียนไปแล้วขอออกอย่างกรณีกรณีบิลเกตเจ้าพ่อ Microsoft เป็นบุคคลที่รวยอันดับหนึ่งของโลกมายาวนาน เจ็ดแปด ปีแล้วมาหล่น สองสาม นี่นะฮะแล้วก็กลับมารวยใหม่เหมือนจะเป็นเบอร์หนึ่งของโลกใหม่นี่นะฮะ เขาเรียนฮาร์วาร์ดคณะ กฎหมายเรียนกฎหมายฮาร์วาร์ดนิติศาสตร์ ตามคุณพ่อคุณแม่เพราะคุณพ่อก็เป็นทนายความคุณแม่ก็เป็นทนายความ ปรากฏว่าเหลืออยู่ตัวสุดท้ายเทอมสุดท้ายนะครับคุณหมอที่จะจบเนี่ย บิลเกตไปบอกกับแม่ของเขาว่า ผมไม่เรียนละ แม่บอกขอร้องให้จบก่อนก็ได้
อีกนิดเดียวเองค่ะ
อีกนิดเดียวให้จบก่อนฮะ แต่บิลเกตตอบว่าไงรู้ไหมฮะ
ค่ะ
มันช้าไปแล้วครับมันไม่ทัน เขายอมไปที่ซิลิคอนวัลเลย์เขาว่าซิลิคอนวัลเลย์ก็คือ
อืม
ต้นกำเนิดของกลุ่มคอมพิวเตอร์ยุคแรกๆหลังจากที่ ไอ บี เอ็ม ทำคอมพิวเตอร์ขึ้นมาคนพวกนี้ก็เลยเริ่มชอบแล้วก็ไปคลุกคลีในในในเอ่อเอ่อเมืองเมืองหนึ่งเอาง่ายๆนะฮะ เพราะมันมีตัวอย่างนะครับ เขายอม drop และไม่เรียนต่อ ทั้งทั้งที่ทั้งทั้งที่แม่ขอร้องก็แล้วและตัวเขาเองก็ก็ใกล้จะจบอยู่แล้ว แวบหนึ่งกลับมาที่สังคมไทย เราทำเรากล้าทำแบบนี้ไหมครับคุณหมอ
อืมไม่กล้านี่ไม่กล้าอยู่แล้วเพราะว่าอะไรรู้ไหม
ใช่ไหมฮะ
ค่ะ
เพราะว่า
อืม
เนี่ยพ่อแม่ณวันนี้เนี่ยเหมือนชี้ให้ลูกเดินเลย
ครับ
ลูกต้องเป็นในนั่นลูกต้องเป็นในนี่ลูกต้องอย่างนั้นลูกต้องอย่างนี้
อืม ครับ
แล้วส่วนมากบังคับอยากให้ลูกได้รับปริญญา
อ่า
ต้องให้เรียนให้รับปริญญาให้
อืม ขอ
อ่า
ได้ให้
ดูใบปริญญาสักหน่อย
อ่า
ค่ะ
เอากระดาษมามาใบหนึ่ง
แค่นั้น
อืม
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 เนี่ย สำหรับผมผมเองผมไม่มีความคิดอย่างนี้เลยนะ
ครับ
เมื่อเงินอาจจะคิดไม่เหมือนชาวบ้านก็ได้
อ่า
ลูกผม ไม่ต้องรับปริญญาก็ได้
อืม
พอผมบอกลูกลูกเรียนได้แค่ไหนลูกพอใจเรียนอะไรเรียนเลย
ครับ
ลูกเรียนได้แค่ไหนลูกเรียนเลย
อือฮึ
นะเรียนจบม หก ออกพ่อก็ไม่ว่าอะไร
ไม่ว่าอะไรครับ
เพราะว่าพ่อรับปริญญาเผื่อลูกมาสองใบแล้ว
อ๋อ
อืมเรียบร้อยแล้ว
นะเพราะฉะนั้นไม่เป็นไร
เป็นความคิดที่ดีครับไม่ต้อง
ค่ะ
<laughs> ไม่ต้อง
ไปกดดันเขา
เพราะตอนนี้เด็กกดดันมากครับ
ครับ
เห็นเด็กบางคนสงสาร
ครับ
ลูก อยากจะเรียนวิชา นะบริหารธุรกิจ
อืม
ลูกอยากจะเรียนอะไรที่เขารู้สึกว่ามันของเขาอะ
ครับ
อืม
แต่พ่ออยากให้เป็นหมอ
อืม
เพราะว่าพ่ออยากเป็นหมอเองหรือเปล่าคะคุณหมอ
แต่ เออ
พ่อเออพ่อก็ไม่รู้อยากเป็นหมอหรือเปล่า
เออนั่นน่ะสิ
แล้วเป็นไม่ได้ก็เลยต้องให้ลูก
เออ เออ
ต้องให้ลูก
แม่บางคนที่หนึ่งที่หนึ่ง
อืมค่ะ
ทุกเอาเอาความหวังไว้
ที่หนึ่งเออ
ค่ะ
ที่ไว้ที่ลูก
เออ
แล้วก็ที่ทำไงต่อ ลูกก็เรียน
ลูกก็เครียดเนี่ย
อ่า
มันก็เครียด
ฮะ
นะตอนนี้ณวันนี้ก็ยังเครียดอยู่เลย
ครับ
เพราะพ่อต้องการให้เป็นหมออย่างเดียว
อืม
จริงๆแล้วเนี่ยอนาคตของเขานะครับอนาคตของลูกไม่ใช่อนาคตของเรา อย่าทำเพื่อสนองกิเลสของเรา
ความอยากเรา
อยากเราเออเราอยากให้เป็นโน่นเป็นนี่
อืมอืม อืม
จริงๆแล้วตะกี้นี้เนี่ยที่คุณโอพูดน่ะดีมากเลยนะ
ครับ
นะที่เราพูดว่าณวันนี้เนี่ย ไอเด็กที่มันเรียนเรียนหนังสือถามว่าเก่งไหมเนี่ยเก่ง
ฮะ
นะก่อนที่ไปเมืองนอกเนี่ย ตัวเองก็เซ็นสัญญา
ฮะ
สัญญาก็อ่านชัดเจน
ครับ
ต้องบอกตัวเลขอยู่แล้วใช่ไหมคะ
ว่าต้องกลับมาต้องมาใช้หนี้
ใช่ครับ
อืม
ถ้าเกิดไม่ใช้หนี้ก็ปรับสามเท่ามันก็ชัดเจนอยู่แล้วนะ
ครับ
เงินเท่านี้
ไม่ได้มาเพิ่มภายหลัง
ตัวเอง ใช่
ครับ
ไม่ใช่บอกเขียนอย่างนี้แล้วเขามาเติมที่หลังเลขตัวเลขไม่ใช่
ครับ ครับ
ตัวเองเซ็น คำเซ็นน่ะคือสัจจะที่เราให้เขาไว้
อืม
อืม
พอพ้นนิดนี่แหละผิดสัจจะมนุษย์ณวันนี้เป็นแบบนี้
ซึ่งฝรั่งถือมากนะครับเรื่อง
นะครับ
integrity ความมีสัจจะวาจาทำให้เขาเนี่ยมีมีเครกคำพูดและศักดิ์สิทธิ์
ค่ะ
ใช่
การที่เราจะเป็นคนศักดิ์สิทธิ์ได้โดยที่ไม่ต้องพึ่งลูกเทพหรือตอนนี้นะผมอยากแซวนิดหนึ่งนะมีคนเอาตุ๊กตาลูกเทพเนี่ยไป
อืม
เอาไปแอบไปไว้คืนที่วัด กลายเป็นลูกกำพร้า
คือตามต้นไม้บ้างตามศาลพระภูมิเอาไปวางอย่างนั้นเลย
ว่าไปประมาณนี้ฮะประมาณนี้ฮะ
ค่ะ
เราก็รู้แล้วว่านั้นไม่ใช่ลูกเทพเป็นลูกผี
อ่า อ่าเห็นไหม
อืม
<laughs> ผี
ฮะ กลับไปที่ที่การมีวาจาสิทธิ์นะฮะเราต้องรักษาคำพูด เราต้องมีมี integrity เหมือนที่ที่ว่านี้นะฮะทำให้เราเนี่ยมีวาจาสิทธิ์พูดแล้วน่าเชื่อถือพูดแล้วคนเชื่อถือ
ค่ะ
ซึ่งซึ่งเราขัดตรงนี้ไงฮะทำให้เราละทิ้ง ภารกิจที่เราต้องกลับมาใช้ทุนเหมือนเหมือนเหมือนที่เราเริ่มต้นรายการนะครับ ว่าเป็นกรณีศึกษาอย่างหนึ่งนะฮะ คราวนี้มันมันมันเชื่อมมาต่อที่ว่าเรื่องจากจากอาจารย์ไปเรียนต่อปริญญาโทปริญญาเอกนะฮะ กลับมาที่นักนักเรียนนักเรียนของเราที่เรากู้ครับคุณหมอ
แล้ววันนี้ก็หนี้ศูนย์เยอะมาก
ค่ะ
ถูกต้องฮะกยศนี่หกหมื่นกว่าล้านนะฮะ
อืม
อืม
อ่าสูงมากเนี่ยก็เพราะคำบังเพยที่ว่าไงฮะ เราก็เลยต้องการปริญญาบัตรเพื่อไปฝากคุณพ่อคุณแม่ ทั้งทั้งที่บางทีเราไปเรียนไม่ตรงกับ สิ่งที่เราชอบ
อืม
ไม่ตรงกับความต้องการของตลาด ไม่ตรงกับ ศักยภาพจริงๆของเราที่เราอยากจะเรียนนะฮะ ทำให้เมื่อเรียนมาแล้วเนี่ยมันล้นตลาดมันเกิดปัญหาว่าไม่ตรงกับเหมือนไม่ไม่เหมือนทางสิงคโปร์นะฮะเขาผลิตคนตรงกับความต้องการของตลาดพูดง่ายๆขาดอะไรเขาก็มีมีนักศึกษาประมาณนั้นนะฮะแต่ของเราเนี่ยไม่เป็นนะครับ
ค่ะ
พอทำให้เราเอ่อไม่ใช้ทุนจิตสำนึกว่าด้วยเรื่อง การใช้เงินคืนของกยศที่มีปัญหาตามเก็บไม่ได้เริ่มจะมีเข้าไปสู่แบ็คลิสต์ยิ่งยิ่งไปกันใหญ่เลย ยิ่งไปกันใหญ่นะฮะเพราะว่าจะเสียอนาคตมากถ้า ถ้าถูกนำเรื่องนี้เข้าไปสู่ สภาผู้แทนราษฎรแล้วอนุมัติให้ให้เอาเครดิตเข้าไปเครดิตบูโร ซึ่งฝรั่งก็ถือมากถ้าคุณไม่มีเครดิตเครดิตคือคือเงินในอนาคต
ค่ะ
ถ้าไปขึ้นเครดิตบูโรคุณไปซื้อบ้านก็ลำบากยุ่งยากนะครับไปซื้อรถก็ไม่ได้เพราะเมืองไทยนั้นมันมันผิดปกติตรงที่ว่าเราไม่สามารถหาเงินซื้อสดเหมือนเหมือนลาวเนี่ยเขาซื้อเงินสด
ค่ะ
นะฮะแต่เราเนี่ยต้องซื้อเงินผ่อนไม่ใช่ว่าเราไม่มีเงินก้อนมากพอนะฮะเป็นความผิดปกติทางทางทางระบบเศรษฐศาสตร์นะฮะ
ค่ะ
เอ่อเราไม่ลงรายละเอียดเรื่องนี้แต่ว่าจริงๆแล้วมันผิดปกตินะครับที่เราจะต้องผ่อนเท่านั้นซึ่งหาคนซื้อสดเนี่ยน้อยมากยกเว้นคนมีเงินไปแล้ว
ตอนตอนนี้ใช่ค่ะ
ถูกไหมฮะ
บัตรเครดิตระบาดมาก
มากแล้วก็ผ่อนกันเยอะมากนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
ทำให้นักศึกษาที่กู้ทุนกยศไปแล้วนะฮะยังไม่มีงานทำบ้างหรือมีงานทำและไม่พอชดใช้ทุนบ้างเนี่ย เกิดปัญหาวกกลับมาที่ปัญหาทางสังคมอีกนะฮะซึ่งเดี๋ยวเรามีโอกาสอาจจะ มาคุยใน ใน
ในช่วงหน้า
ช่วงหน้านี้ไหมครับครับ
ค่ะ
จริงๆผมว่ามันจะมีอันเนื้อเดี๋ยวหลังเบรกผมจะพูด
ครับ ดีครับ
ว่าณวันนี้มันต้องพลิกเรื่องระบบการศึกษา
อืม ค่ะ
หมดเลย
ครับ
ขืนปล่อยไปอย่างเงี้ยตกเหวเท่านั้น
ครับ
อืม
การศึกษาไทยไม่มีอนาคตเลย
ครับ
การศึกษาไทยจะตกเหว
ค่ะ ค่ะ
ถ้าไม่แก้ไขจะต้องแก้ไขอะไรซึ่งมันเป็นไฮไลท์เลย
ครับ
เดี๋ยวพักเบรกสักครู่หนึ่งเราจะพูดว่าเราจะแก้ไขยังไง
ค่ะ
นะครับ
เมืองไทยมีตึกรามบ้านช่องสวยงาม เปลี่ยนไปจากเดิม ความเจริญทันสมัย แต่ในขณะเดียวกันก็มีโจรผู้ร้ายมากขึ้น สังคมเปลี่ยนไป นิสัยและพฤติกรรมของเยาวชนก็เปลี่ยนไป เราสร้างวัตถุกันมามากแล้ว เปลี่ยนมาสร้างคนกันดีกว่า บริษัทพัฒนาเพื่อชีวิตและสังคมจำกัด ร่วมกับมูลนิธิจิตเป็นผู้ให้ใจเป็นนิพพาน
หนังสือเป็นล้านเล่ม แต่จะมีเล่มไหนมุ่งเน้นเรื่องกฎแห่งกรรม การดำเนินชีวิตให้มีความสุข การทำบุญให้ได้บุญ หนทางเข้าสู่นิพพานสู่ความเป็นอนันตการ แนะนำหนังสือเขียนโดยพันเอกนายแพทย์พงศักดิ์ตั้งคณา กับนิพพานเล่มหนึ่ง กับนิพพานเล่มสอง สนทนากับองค์สัมมาสัมพุทธเจ้าเล่มหนึ่ง สนทนากับองค์สัมมาสัมพุทธเจ้าเล่มสอง หัวร่อต่ออายุเล่มหนึ่ง หัวร่อต่ออายุเล่มสอง หาซื้อได้แล้วที่บริษัทพัฒนาเพื่อชีวิตและสังคมจำกัด โทร ศูนย์ สอง ห้า หนึ่ง เจ็ด หก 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 ศูนย์ ถึง หนึ่ง
The sky is forever. The sky is
กลับมาคุยกันต่อในช่วงที่สองนะคะ เมื่อสักครู่นี้ท่านผู้ชมหลายท่านอาจจะได้ชม วี ที อาร์ การโฆษณาเมื่อสักครู่การอบรมของคุณหมอนั่นเอง
ครับ
อยากให้คุณหมอช่วยเสริมรายละเอียดจากในโฆษณาเมื่อสักครู่นี้ค่ะ
จริงๆแล้วเนี่ย สำหรับปีนี้ มูลนิธิจิตเป็นผู้ให้ใจเป็นนิพพานร่วมกับบริษัทพัฒนาเพื่อชีวิตและสังคมจำกัด มีวางแผนที่จะอบรม พัฒนาคนเพราะอะไรไหมเพราะว่าณวันนี้ เราเน้นแต่เรื่องเด็กฉลาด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 เด็กเก่ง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  ความเป็นจริงแล้วก่อนที่จะเข้ามหาวิทยาลัยเนี่ย วิชาที่จะสอบเข้าอันแรกเลยเนี่ยณวันนี้มันมีแต่นะคณิตศาสตร์ภาษาอังกฤษนะเคมีชีวะเนี่ย ถ้าใครเก่งห้าวิชาเนี่ยเป็นหมอได้ละ
อื
อืมใช่ค่ะ
ม
เลวก็เป็นหมอได้
ครับ
อืม
โอ้นี้
ชั่วก็เป็นหมอได้
อย่างนี้ก็อันตรายนะครับคุณหมอ
ขอให้สอบเก่ง
ก็ขอให้เนี่ยขอให้เก่งเคมีฟิสิกส์ภาษาอังกฤษเนี่ยชีวะเก่งเก่งสี่วิชาห้าวิชาเนี่ยเป็นหมอได้ละ
ค่ะ
อืม
ค่ะ
ทำไม จริงๆแล้วเนี่ยคนจีน
ต้องมีวิชาเสริมเหรอคะคุณหมอ
จริงๆแล้วเนี่ยนะคนจีนเวลาเขาจะสอนวิชากำลังภายในเนี่ย
ครับ
เขาต้องเอาไอ้คนจะสอนเนี่ยมาดูก่อนว่าไอ้คนนี้มันมีคุณธรรมหรือเปล่า
อื
มี
อืม
ม
คุณธรรมจึงสอนวิชาเคล็ดลับวิชาพิเศษให้
ค่ะ
อืม
เพราะฉะนั้นการศึกษาไทยเนี่ยมันต้องมีวิชา คุณธรรมจริยธรรมเป็นอันดับหนึ่งเองไม่ผ่านวิชานี้วิชาอื่นตกหมด
เอาอย่างนี้ก็ก็เอาไปใช้กับสสได้ไหมครับ
อืม
ได้
อย่างนี้ก็ตกหมดนะ
ภูทาภูตานเนี่ย
ครับ
คนจะมาเป็นรัฐมนตรีได้ไปวิปัสสนากรรมฐานประมาณสองเดือนครับ
ค่ะ
ถึงมาเป็นรัฐมนตรีได้
อืม ถ้าใช้กับเมืองไทยก็ก็ตกหมดสสสอบตก
ก็จริงๆมันควรจะเป็นอย่างนั้นนะครับ
ครับ
เพราะถ้าเบื่อเกิดถ้าเองยังเป็นคนเลว เพราะว่ามีคำพูดของอาจารย์มาบอกว่า
ครับ
ถ้าลูกศิษย์เรายังเลวอยู่ปล่อยให้มันโง่ดีกว่าให้มันฉลาด เพราะถ้าปล่อยให้คนเลวฉลาด
อืม อืม
ฉลาดมากมันวินาศมาก
อืม
ฉลาดลึกวินาศลึก ถ้าไม่มีคุณธรรมกำกับความฉลาด โลกที่วุ่นวายเนี่ยประเทศไทยที่วุ่นวายกันบ้าบอคอแตกเนี่ย
อืม
มันวุ่นวายจากคนฉลาดไม่ใช่วุ่นวายจากคนโง่
อืม
คนโง่ไม่ได้สร้างความเดือดร้อนในสังคมอะไรมากมายเลย
ครับ
แต่คนฉลาดสิ คนฉลาดที่มีคุณธรรมอ่ะเห็นไหมเนี่ย ฉลาดไหมล่ะเรียนทันตแพทย์อ่ะ
ครับ
นะ
อืม
แล้วเสร็จเรียบร้อยแล้วโกงหักหลังได้โกง
อืม คนเดือดร้อน
แม้แต่ ใช่สร้างความเดือดร้อนให้กับคนเซ็นค้ำประกัน
ค้ำประกันสามคน นะ
ทำได้ไงเป็น
อืม
คนเดือดร้อน
ไปได้ไง
ค่ะ
สี่ล้านนะฮะเพราะมีดอกเบี้ยด้วย
เอาจิตใจอะไรมาทำ
พอพอพูดเรื่องนี้ผมอยากเสริมอีกอันหนึ่งนะ
นะ
เออจริงๆมันเป็นมันไม่ได้เป็นข่าวแต่มันมีนานแล้ว เป็นกรณีที่นักเรียนไทยเนี่ยไปเรียนที่เมืองนอก ซึ่งต่างประเทศส่วนใหญ่เนี่ยก็จะมีเขาเรียก subway หรือรถไฟใต้ดินประมาณนี้นะฮะ ซึ่งเวลาเขาไปเรียนก็ก็ต้องนั่งรถไฟไป คราวนี้เนี่ยต่างประเทศเนี่ยความที่เขาซื่อสัตย์เขาไว้ใจ ว่าไม่มีคนทำแบบนั้นนะฮะหมายความว่าเราเราก็เลยมองเห็นว่าอ๋อนี่คือช่องว่าง ของ การที่เราจะไม่ต้องซื้อตั๋วทุกวัน หรือไม่ต้องซื้อบัตรโดยสารรถไฟ ทุกครั้งเสมอไป ปรากฏว่าช่วงระหว่างเรียนเนี่ยเขาก็ทำบ่อยทำหลายครั้ง เอ่อหลังจากเรียนจบเนี่ยเขาเรียนดีมากนะฮะ ที่เขาทำเนี่ยเขาก็ปลอบใจไปว่าเออเขาเป็นนักศึกษาคงไม่น่าจะเป็นอะไรอีกอย่างหนึ่งประหยัดได้ก็ก็ควรประหยัด ปรากฏว่าเมื่อจบการศึกษาเรียนอยู่สี่ปีนะฮะก็อยากจะหา งานทำเพื่อหาประสบการณ์ไปสมัครยื่นใบสมัครงานสิบกว่าแห่งนะฮะ ไม่มีบริษัทไหนเรียกเขาเลย
อืมทำไมอะคะ
จนตัวเขาเองเนี่ยเกิดความสงสัยว่าเขาเรียนระดับเกียรตินิยมนะฮะเรียนดี
อืมค่ะ
เออแล้วแล้วแล้วเป็นที่ต้องการของตำแหน่งนี้มากเลยนะฮะปรากฏว่าเขาก็เลยตัดสินใจไปขอพบผู้จัดการฝ่ายบุคคลซึ่งจริงๆเขาไม่ให้พบนะฮะแต่เขาก็ขอร้อง
ค่ะ
จนผู้จัดการฝ่ายบุคคลอนุญาตให้เขานั่งให้เขาเข้าพบนะฮะเขาเลยถามว่าทำไมเขาไม่รับเขา
อืม
สิ่งที่เขาได้คำตอบเนี่ยทำให้เขาตกใจและเขารู้ว่านี่คือสิ่งที่ผิดพลาดมาทางชีวิตโดยที่เขาไม่รู้นะฮะ
ค่ะ
ผู้จัดการฝ่ายบุคคลตอบว่า ประวัติคุณน่าสนใจมากและเราอยากได้คนเช่นคุณ แต่คุณเราได้ตรวจสอบแล้วเนี่ยมีรายงานว่าคุณเนี่ยได้โกง ตั๋วรถไฟเนี่ยสามครั้ง
อืมสามครั้ง
นะฮะแค่สามครั้งนะครับ
ค่ะ
เขาก็ว่าโอ้แค่สามครั้งเองฉันเป็นนักศึกษาอยู่ ก็น่าจะให้โอกาสฉันหน่อยไม่น่าจะเป็นเรื่องใหญ่โตขนาดนั้น
ค่ะ
ที่ทำให้บริษัทคุณเสียโอกาสหรือประเทศนี้เสียโอกาสที่ฉันจะจะใช้วิชาความรู้
ค่ะ
เขากลับตอบมาว่า ครั้งแรกเนี่ยคุณไปที่ใหม่เออคุณไปประเทศเราใหม่ๆเนี่ยเราคุณอ้างว่าคุณไม่รู้ระเบียบการเนี่ยเราเราอนุเราอนุโลมเราอนุญาต
ค่ะ
แต่ครั้งที่สองเนี่ยคุณมาอ้างว่าคุณอาจจะไม่มีเงินไปเรียนหนังสือคุณเลยต้องทำแบบนั้นเป็นเรื่องที่เขาฟังไม่ขึ้น เพราะการที่คุณมาเรียนแบบนี้เนี่ย
อืม
ค่าใช้จ่ายต่ำสุดแล้วที่คุณจะต้องรู้ก็คืออาหารการกินที่พักและค่าเดินทาง
ค่ะ ค่ะ
เขาบอกแค่สามครั้งเนี่ยมันทำให้ถึงอนาคตไม่ได้เลยเหรอเขาบอกว่า เมื่อถึงวันเวลาหนึ่งถ้าผมรับคุณมาทำงานซึ่งคุณก็เก่งมากและเป็นไปตามที่บริษัทต้องการ และคุณก็ได้รับมอบหมายให้ทำงานที่ใหญ่ขึ้นและส่งคุณไปเปิดสำนักงานใหม่และคุณไปเป็นผู้จัดการหรือเป็นผู้ผู้อำนวยการใหญ่โต
ค่ะ
เราไม่สามารถตั้งองค์กรอีกองค์กรเพื่อตรวจสอบคุณภายหลังเนื่องจากว่าการโกงในครั้งที่สองครั้งที่สามเนี่ยระหว่างนั้นเราตรวจสอบไม่ได้ซึ่งเราเชื่อว่าคุณอาจจะโกงมามากกว่านี้
อืม
เราไม่สามารถปล่อยให้คุณทำงานและ และอะไรฮะจะไปโกงบริษัทในภายภาคหน้าได้นี่ไง
ค่ะ
นี่
ครับคุณหมอ
คือมองการไกล
นี่แหละ
ถูกต้องครับ
อันนี้
ค่ะ
ไอ้ที่ไม่จ่ายเขาเนี่ยไม่จ่ายเงินเนี่
เห็นไหมฮะ
ค่ะ
ย
ครับ
มันไม่ใช่จ่ายเพราะประหยัดนะ ไอ้นี่คือการเพาะนิสัยทุจริต
ถูกต้องครับ
โกง
อืม
ต่อไปก็โกงชาติบ้านเมืองโกงแผ่นดินโกงทุกอย่างหมด
เขาถึงไหมครับนักศึกษาคนนี้ทั้งที่เรียนดีด้วยนะครับ
ค่ะ
นี่ไงเนี่ยผมว่ามันจะต้องเนี่ยมาตรการอย่างเงี้ย
ครับ
มันที่จริงแล้วเนี่ยกฎหมายเมืองไทยตอนนี้น่าจะออกเลยนะ
ครับ
โกงประหารชีวิต
เอาเอาติดคุกตลอดชีวิตก็น่าจะได้
ประหารชีวิตเลย
เอางั้นเลยเหรอฮะ
ยึดทรัพย์เลย
เอาเลยฮะอายึดทรัพย์โอเค
ยึดทรัพย์นะทั้งหมดเลยยึดทรัพย์ญาติพี่น้องทั้งหมดอย่างเงี้ย
ครับ อืม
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 ด้วยเหตุนี้เองเนี่ยจริงๆแล้วเราเรื่องในเรื่องคุณธรรม
ค่ะ
ครับ
นะมูลนิธิของเราก็เลยจัดการอบรมเด็กทั่วประเทศนะ
ครับ
เก้าหมื่นสองพันสี่ร้อย คนในทุกจังหวัด
อืม
จังหวัดละพันสองร้อย
อืม
คน
ครับ
ค่ะ
โดยก็เชิญชวนบริษัทต่างๆเนี่ย
เน้นหัวข้อหลักอะไรครับ
นะ พัฒนาคนเลยครับเรื่องกฎแห่งกรรมเรื่องกตัญญูต้องตอบแทนบุญคุณแผ่นดิน
อืม เรื่องคุณธรรมจริยธรรมอย่างที่ว่าด้วยไหมฮะ
ต้อง นะเรื่องความซื่อสัตย์สุจริตนี่แหละต้องพูดเนี่ยต้องรู้ว่ากฎแห่งกรรมมีจริง
นั่นน่ะสิครับนั่นน่ะสิครับ อืม
นี่ผมไปบรรยายให้บริษัทธนภัณฑ์การเกษตร
ครับ
ที่สมุทรสาครเนี่ยนะ
อ๋อครับ
ปรากฏว่าเจ้าของบริษัทน่ารักมาก เธอเรียนจบป หก
น่าเห็นไหมฮะ
เจ้าของกิจการน่ะ
ครับ
นะมีโรงงานเป็นร้อยล้าน
ใช่ค่ะเป็นร้อยล้าน
เมืองไทยจริงๆแล้วเนี่ย
นะ
อืม
อย่างอย่างคุณตันก็ขอเนี่ยเอ่ยนะ เขาก็ก็ไม่ได้เป็นจบสูงนะฮะคุณตัน
นะแล้ว
ค่ะ
เจนเซ่นก็เป็นเป็นมหา
สังเกตสังเกตเหรอ
ค่ะ
เศรษฐีร้อยล้านพันล้าน
แต่เป็นคนดีได้
อ่า
เนี่ยผมบอกผมจะอบรมนะนักเรียน
อืม ครับ
ท่านบอกว่าจะจะอบรมอะไรบอกเลยนะ
อืม
อืม
นี่ท่านก็บอกว่านี่
เป็นคนชอบทำบุญอยู่แล้ว
อ่า
ครับ
บอกว่า
ค่ะ
เนี่ยหนูให้ทุนการศึกษาเด็กนักเรียนนะปีหนึ่งหลายล้านนะ
อื
นะสองสามล้านเลยนะ
ม
อืม
เขาบอกว่าอ้าว
ก็ต้องเน้นเรื่องคุณธรรมจริยธรรมอย่างที่ว่า
งั้นปีนี้ถ้าอย่างนั้นเนี่ยทีแรกมันให้ทุนใช่ไหม
ครับ ครับ
นะบอกว่าปีนี้มาให้ปัญญาเด็กได้ไหม
อืมค่ะ
อื
ก็เลยมาช่วยสนับสนุนให้มาช่วยสนับสนุนเรื่องการอบรมเด็กนักศึกษา
ม ดีเลยครับ
ก็ตกลงว่าท่านก็ยินดีที่จะช่วยตรงเนี้ย
ครับ อืม
เนี่ยก็อยากจะเชิญชวนนะที่สปอร์ตออกมาก็เชิญชวนว่ามาช่วยกันเป็นเจ้าภาพหน่อยนะครับในการอบรมคนทำให้คนเด็กไทยเราเป็นคนดีทั้งประเทศแล้วต่อไปดีครับ นะในหลวงถึงตรัสไว้ว่าเราต้องส่งเสริมคนดีให้มีอำนาจ ต้องส่งเสริมคนดีก่อน แล้ว ต้องทำให้เด็กเป็นคนดีแล้วส่งเสริมคนดีให้มีอำนาจ
ครับ
เนี่ยถ้าเบื่อต่อไปเนี่ยมันต้องคนดีก่อนมันถึงจะเลือกสสดีใช่ไหม
ใช่ครับ
ถ้าเกิดคนยังไม่ดีไปเลือกสสมันก็ไม่ดีนั่นแหละครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นแล้วประเทศไทยจะดีได้ไงเริ่มต้นมันต้องเริ่มต้นที่คนดีเราจึงมีโครงการในการอบรมเพราะฉะนั้นถ้าเบื่อท่านมาช่วยกันสนับสนุนในการนี้นะครับติดต่อคุณกฤษ
ค่ะ
ครับ
นะครับท่านดรกฤษนะพิทักษ์นราธรรมได้เลยนะครับนะเบอร์โทรศัพท์เดี๋ยวขอท่านเจ้าที่ขึ้นนะครับเบอร์โทรศัพท์ของท่านดรกฤษ
ค่ะ
ถ้ามีใครจะร่วมในโครงการของเรา
สร้าง
หรือ
นะอบรมสร้าง
ปัญญา
อยากจะสอบถามรายละเอียดเพิ่ม
ปัญญา
อ่า
เติมว่าเอ๊ะโครงการเป็นยังไง ก็โทรมาสอบถามได้
ครับเรา
นะ
ค่ะ
สร้างบุญมาเยอะแล้ว
นะเดี๋ยวบอกบอก
ก็ขอโอกาสสร้างกุศล
ท่านด็อกเตอร์บอกเบอร์โทรของท่านหน่อย
นะฮะ ครับเบอร์โทรนะครับศูนย์หกสอง
ครับ ศูนย์หกสอง
เจ็ดสองหนึ่ง
เจ็ดสองหนึ่ง
หนึ่งสามหกหก
หนึ่งสามหกเจ็ดสอง
ครับศูนย์หกสองเจ็ดสองหนึ่งหนึ่งสามหกหก
หนึ่งสามหกหกนะครับ
ครับ เราสร้างบุญมา เยอะแล้วนะครับเราสร้างวัดสร้างโบสถ์สร้างมาเยอะนะฮะตอนนี้เรามาสร้างกุศล
สร้าง
ค่ะ
โดยการสร้างคนไงฮะ
คน
ค่ะ
การสร้างกุศลก็คือเป็นเป็นกุศลจากการที่เราสร้างคนช่วยเหลือคนให้ปัญญาคน
ค่ะ
เปลี่ยนคนเป็นคนดี
ครับ ครับ
อันนี้แหละเป็นธรรมะที่ประเสริฐสูงสุดละ
ค่ะ
ครับ
นะครับ
วันนี้ก็
วันนี้ต้องขอขอบคุณท่านผู้ชมที่ติดตามรายการของเรามาตลอด
ครับ
มีทั้งสาระดีๆแง่คิดดีๆและธรรมะจากคุณหมอพงศักดิ์เข้ามาเพิ่มเติม
ครับแล้วก็
วันนี้ต้องขอค่ะ
แล้วก็พบกันใหม่พรุ่งนี้พรุ่งนี้พรุ่งนี้
พบกันใหม่
ครับ
ในวันพรุ่งนี้นะครับ
ค่ะ ในเวลาเดิมนะคะ
ครับ
ค่ะวันนี้ต้องขอขอบคุณคุณหมอพงศักดิ์ตั้งคณามากๆพรุ่งนี้ยังจะให้เกียรติรายการอีกไหมคะคุณหมอ
ครับครับอ่าพรุ่งนี้
ยังยังมา
ไม่วัน
อ่าพรุ่งนี้จะมา
มาร่วมด้วย
ครับผม
ครับ
ค่ะ
ดีครับ
วัน
วันนี้ต้องขอขอบคุณคุณหมอพงศักดิ์เป็นอย่างมากขอบคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับครับ
ครับ
ขอบคุณคุณดรกิตด้วย
ครับ
นะคะที่วันนี้มาให้แง่คิดดีๆต้องขอบคุณท่านผู้ชมค่ะที่ติดตามมาตลอดวันนี้ลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
The sky is forever. The sky is forever.